สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ วันอังคารนะครับ ฟุตบอลที่น่าสนใจจะมีอยู่ 2 คู่หลักๆเลยก็คือในพรีเมียร์ลีก1คู่ แล้วก็เกาโช1คู่นะครับผมก็วันนี้จะมาวิเคราะห์ให้ทราบกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับมีหมดทุกวงโคจรเลยทั้งกีฬาคาสิโน สล็อตแล้วก็หวยนะครับผม ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นนะครับผมถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรกยินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ มาดูเรื่องของฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมก็หลักๆจะเน้นที่ลีกใหญ่ๆนะครับ ไปดูเชลซีก่อนนะครับตอนนี้กำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่ง ผลงานเกมล่าสุดนี่ส่งผลหนักมากนะครับเพราะว่าพวกเขาบุกไปแพ้เชฟยูมาแบบขาดลอย 0-3 เลยนะครับก็ถือว่าไม่ง่ายแล้วนะสำหรับการคว้าพื้นที่ top four เพราะว่า โปรแกรมอีกนัดที่เหลือเนี่ย วันนี้เจอนอริชใช่ไหมครับแล้วก็อีก2นัดเนี่ยจะเจอกับทาง ลิเวอร์พูลแล้วก็เจอกับวูฟถือว่าเป็นงานที่หนักมากๆนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับนอริชที่ตกชั้นไปแล้วนะครับ ก็เลยแบบไร้ความกดดันก็จริงแต่ว่าเรื่องของมาตรฐานทีมระบบทีมเนี่ย มันค่อนข้างจะแตกต่างกันคือเชลซีปีนี้ในบ้านค่อนข้างดีนะครับแต่จะห่วงอย่างเดียวคือเกมเยือนนั่นแหละนะครับซึ่งวันนี้เล่นในบ้านผมคิดว่าค่อนข้างจะ น่าจะแก้ตัวได้จากเกมก่อนเพราะว่าการแพ้นัดที่แล้วเนี่ยน่าจะทำให้พวกเขาจริงจังมากขึ้นกับเกมนัดนี้ก็ดูแล้ววันนี้คิดว่าเจอนอริชนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีมแจกแต้มก็ได้ พวกเขาจะไปต้องเก็บให้ได้นะเชื่อว่าวันนี้ น่าจะเล่นแบบเต็มที่แล้วก็เน้นยิงเยอะด้วยเพราะว่า เป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยดูแล้ววันนี้เลทเปิดมาอาจจะแพงที่2ลูกแต่ยังน่าต่อไปที่เชลซีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่อิตาลีนะครับเป็นอตาลันตาเจอกับทางเบรชานะครับซึ่งอตาลันตานี่โหเกมล่าสุดนี่เกือบจะชนะยูเว่มาแล้วแต่สุดท้ายโดนจุดโทษท้ายเกมก็เลยแบ่งแต้มกันไปแต่ว่าในภาพรวมถือว่าผลงานดีมากๆนะครับไม่แพ้มาติดต่อกันแล้วหลายเกมนะครับแล้วก็ชนะซะเยอะด้วยนะครับ ส่วนเบรชาเนี่ยกำลังหนีตายอย่างหนักเลยนะครับอยู่ที่19ห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยอยู่9แต้มเหลืออีกประมาณ6เกมที่เหลือก็เลยคิดว่าวันนี้ ไม่น่ารอดนะครับเบรชามีจุดอ่อนที่เกมรับที่เสียประตูค่อนข้างง่ายแล้ววันนี้มาเจอกับทีมที่เกมรุกดีอย่างอตาลันตาส่งบอลดีระบบดีคิดว่า เล่นในบ้านด้วยคิดว่าวันนี้เก็บผลที่ต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับราคาเปิดมาเท่ากันเลยครับที่2ลูกดูแล้ววันนี้สามารถ ต่อได้ดูแล้ววันนี้ชนะขาดแน่นอนนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้เลือกมองไปที่ในส่วนของเชลซีแล้วก็อตาลันตานะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็จากการย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง K9 Win นะครับผมก็ ฝากกันตามเพียง100 บาทนะครับมีทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะทางเรื่องของกีฬานะครับคาสิโนสล็อตแล้วก็มีหวยด้วยนะครับที่สำคัญคือโปรโมชั่นเด็ดมากนะครับถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรกเรามีบริการยินดีคืนเงินด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยครับที่ @line K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ